ด้วยความที่เปลี่ยนเมนูหัวสมองพ่อค้าก็จะเปลี่ยน
สั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะคิวบด่วนเด้อน้องสาวเด้อเอามูไปใช้กับแล้วเปล่าโอเคเขียนชื่อนะใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะเขียนแล้วเสียบตรงนี้เด้อผักกระหล่ำหยิบกันได้นะช้อนด้านหน้าเด้อคุณเอเด้อกินเสร็จมาล้างมือด้านหลังบ้านนะคะมีก๊อกน้ำนะอันนี้ตำหอยแครงสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ไลฟ์ต่อต่ออยู่
อ๋อเหรอ TikTok เนาะคนดูเท่าไหร่เออตอนนี้
ใช่ ตอนนี้สามสิบแล้วครับเพิ่งไลฟ์เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี้
สามสิบคนเนาะนะครับทักทายทุกคนเด้อเอกลักษณ์ของที่นี่มีมะเขือม่วงเหมือนเดิมค่ะอยากให้พ่อค้าทำช้าๆได้แต่มันไม่ทันเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือคนยังไม่วุ่นวายนะช้าได้นิดๆนะครับไม่งึกงักไม่งึกงักนะคะวางผ้าโอเคแต่ถ้าคนเยอะเมื่อไหร่นั่นแหละส้มตำเสียเส้นเลยค่ะ
ห้าสิบแล้ว ไม่เงินงักเราเรียนได้
ทำไมวันนี้มามาดหล่อมาจังเลย
ม่านหล่อเนาะมีสามชุดเนาะขอบคุณ
โอ้โห สุดๆ วันนี้มา
เพราะอะไรรู้ไหมเกือบ
หล่อสุด
วันนี้ใส่สูทมา
สิบปีเออเกือบสิบปีว่างั้นสิบวันไม่ได้อยู่เนาะเตรียมชุดมาเยอะเลยนะ
ๆอืม อ่า
ชุดอันนี้ตอนประกวดร้องเพลงแรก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 ๆเลย
อ่าฮะ ครับ
ตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้า
โอ้โห
ยังอยู่อยู่สูตรนี้
นานมาก
กับเชิ้ตสีส้มเนาะนะครับคิดถึงความเก่าความหลังประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเนาะสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ย่าลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อกล่าวเข้ามาเป็นศิลปินทวนนะ
โอ้ยสิได้ตำบ่เนาะ
ไม่มีไม่มีชื่อก็เลยร้องเพลงหรอ
อ๋อร้องเพลงรอ
กราบเท้าย่าโมค่ะ
ไม่ได้ใส่ชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะ
ไม่มีชื่อพ่อค้าขอภาพนะคะใครเอ่ยไม่มีชื่อนี่
อ่าคนนั้นน่ะ ไม่มีชื่อ
เอาบ่นั่นคือว่ามีชื่ออันเทคนิคบอกอาชีวะแม่นบ่อาชีวะหรือเทคนิคโอเคเป็นหกสิบบาทนะนั่นละก็เลยได้ยินพ่อค้าร้องเพลงโมหูจากซื้อ <laughs> กลับเท้าได้ยาโมเนาะนะครับคนโคราชปันเองมากซื้อตำบักฮุงเด้อนะครับมีคนอยู่โคราชไหมนี่
ใช่
พี่พี่ตากล้อง
อ๋อไม่
มี
ก๊อฟไง
<laughs> เอาเหรอ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่งเนาะนะครับเราก็ลูกครึ่งเหมือนกันครึ่งผีครึ่งคน
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
<laughs> ครึ่งบกกันนะตัวเนี้ยแล้ว
โอ้ยไม่ทักหน่อยเหรอตัดผมไหม
<laughs> โอ้ย ใช่ไหม อะไรใช่ไหมเออทักแล้ว
ตัด <laughs> เอาเหรอ
โอ้ยตัวเงินตัวทองพูดไม่พอเลยนะ
สวัสดีนะหนึ่งหนึ่งพันคนดูแล้วนะ
สวัสดีทุกคน ขอบคุณค่
จริงเหรอ
เออ
ะครึ่งผีครึ่งคนนะพ่อค้านะ
โอ้ จะพันแล้ว
ก็นี่นะดู
นะมีคนเยอะนะ
อืม หนึ่งพันกว่าแล้ว
คนดูเยอะไหม
ได้
พันกว่าแล้ว
หนึ่งพันแล้วครับ
พันกว่าโอ้แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บ
ได้ครับ
เพิ่งไลฟ์เพิ่งไลฟ์นะครับไลฟ์บ่อยๆมันจะได้แบบว่าเข้ามาเยอะๆเนาะ
เดียว เอาส่งของขวัญได้นะครับทุกคนนะครับ
เป็นแฟนกันเด้อทางนั้นเด้อ เมื่อสักครู่ไม่ ไม่รู้จักชื่อลูกค้าก็เลยร้องเพลงรอเลยนะคะ
ครับ
คือต้องใส่คนชอบพี่ก้องร้องเพลงนั่นเนี่ย
ชอบใช
เอ่อ่
มีแต่ เป็นจัดรายการวิทยุมาเก่าแล้วเออแต่ก่อนเนาะนะครับแล้วก็เป็นศิลปินมาด้วย
เดี๋ยวก่อน
แต่ล่าล่าสุดโดนยุบรายการที่นี่สถานีรถไฟ <laughs> ปกติรายการนี้จะร้องเพลงเนาะนะครับช่วง
<laughs> ครับ
เช้าเช้าตีสี่ตีห้าเนาะนะครับต่างประเทศชอบมากเลย แอล เอ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาจาก แอล เอ
โอ
อ๋อ
เขาดีใจมากๆสหรัฐอเมริกาเนาะ
้ ครับผม
อ๋อบอกว่าทางทางนู้นเขาเป็นสื่อสื่อนำเสนอมันเป็นกระแสสังคมด้วยใช่
ส้มตำโกอินเตอร์นะ
เหรอ
กระแสสังคมนะเรื่องพ่อค้าดราม่ากับลูกค้าน่ะ
อืม
โอ้นะครับทั่วจังหวัดทั่วทุกประเทศเลยนะครับขอบคุณมากๆนะเขาดีใจมากๆเลย นึกว่าอยู่รัชดาลัย
อืม
<laughs> ตลาดรถไฟอุดรธานีอะไรบอกว่า ดีใจนะ มาแฟนเก่าแฟนเก่าเขาก็มาด้วยแฟนใหม่เขาก็มาด้วยเมื่อคืนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวตัดคลิปลงคลิปเดียวนะคะพ้นบันถือนะ
เหรอ
นะครับแต่อาศัยไพ่เพิงอยู่คุณนะครับ
แฟน แฟนใหม่กับแฟนเก่ามาพร้อมกันเลยอยู่ด้วยกันสองคน
สหรัฐอเมริกาใช่ มีลูกด้วยกันสองคนคนละพ่อด้วยนะ
อ่าฮะ
แล้วเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ทะเลาะเลย
เออเออเขารับกันได้เนาะ เออ
<laughs> ผู้หญิงคนนี้วางตัวดีมาก
ครับ
ทั้งๆที่เขาอาจจะมีฐานะ นะเป็นการวางตัวมากๆเลยเมื่อวานนี้ได้เจอยินดีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ
ลำปาง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะ
ติดตามข่าวข่าวพ่อค้าขอบคุณมากๆเลยนะทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่มาเมื่อวานนี้ เป็นฝรั่งด้วย
เออ ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะเอาลูกมาให้ดูว่างั้น
เหรอ
<laughs> ลูกชายลูกสาว ใส่จานนะ